เดี๋ยวมาสอง
วาสนาไข้ขึ้นอีกแล้วป้าลุงเอ้ย จำไข้ขึ้นนะแม่นเงารถ
ผู้ไปถ่ายทัวร์ลงนี่ ใจ
ทำเป็นช่วงไข้นะ
เราเรือ
ดิ่นอยู่พี่น้องเนาะ ทำช่วงไข้ช่วงยัง
มันมันไม่ได้เลย ใหญ่ใหญ่มันใจ
จำ เบิดดิดยาพี่น้องเบิดดิดยานะแม่นไข้ขึ้นรถ จ่อยน้ำเมื่อยเลย เบิดดิดยาเอาละ เหี่ยมขึ้นรถหัวว่ะ
มันก็แบบนี้ น้องแต่ของตัวนี้เนาะ ลองไปทำแล้วก่อน โอ้ยห่าจัดเลยเนาะ อืม
จำไข้ขึ้นนะแม่นซึมรถละ มันเหี่ยมพี่น้องบ่เสร็จบ่ไล่หรอกเหี่ยมตัว เมื่อคืนนี่ก็เช็ดน้ำมาหมดคืน กินยาก็บ่ได้อยากลงเลย จำไข้มันขึ้น
ไม่ได้ส่งเลย ลงไป ไม่งงเหรอ อืม ไม่นาน เดี๋ยวมาส่งเป็น ลงมา
ไข่สามสิบแปดปุ๊บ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 ค่าเดียวพี่น้องเนาะ
มานี่มาบอก
นอนนี่ล่ะ เบิ่งในเช็ดท้องนะ ปกคนใหม่ท้ายคลิปไปเชื่อพี่น้องเนาะอย่ามาโป๊ะ จ่อยก็บ่ได้ใส่เสื้อผ้าเพิ่นมาปานใดล่ะ
แล้วก็
สิ่งนี้โอ้เหี่ยมตรวจขึ้น เดียว
กินผักเขียด
เงาแล้วแหละสำไข่ขึ้น มันเงารถ งอแงเงา เหี่ยมพี่เพี้ย
กูก็ทันเลย ได้ไปแล้ว ปอ เห็นว่ากันดาด้ามันต้น มันคือเอฟเฟกต์นะ กูดีกันเลย มองสบาย ลงกัน
ลูกว่า ปีนมาทางนี้
แต่ถ้าความคือ
ไม่เสียทางนี้ให้นะ โอ้ยเหี่ยมเปียกแจ้ ลูกเจ้าด่าเมียดิโอ้ย เหี่ยมเปียกแจ้นี่ มาลูก อุ๊บ เอานี่ลูกเอาพี่เออ เอาพี่แม่เช็ดเช็ดกลางให้ บอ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 ลูกละ จับอีกหน่อยไข่ป้าจ่อยอุกใจเลยพี่น้องเนาะ จักคนเจ็บมึงในจักคนเมื่อยมึงใน เพิ่นอยากนอนให้เลยบ่ได้นะ เบิ่งว่าเบิ่งมือเด้อ แม่เช็ดมือให้เด้อเด้อ มือให้เด้อ เหี่ยมแห้งเลยพี่น้องอ่ะ เหี่ยมเพี้ย
เดี๋ยวลูกหนึ่งคน
เดี๋ยวพามึงเอาลงแม่เด้อเด้อ
ไม่แก้เว้ย ไม่แก้หนักเว้ย กระดานตีเลย
มันเป็นช่วงช่วงก็ลิ่นอยู่ เวลาช่วงไข้
ตัวลุง
เวลาไข้ขึ้นแล้วมันเอาแล้วบัดนี้
ไปช่วยได้ไหม ไม่แค่ไอ้เถอะ ห้องไปนั่งตีเขา บอกว่าฉันนี่เลย
ระดับไปเอาน้ำให้เอ้ย
น้ำยัง
น้ำเสร็จตัว เปลี่ยนใส่คำตัวนั้นมากก็ได้มันหน่อยมันมีแต่เหี่ย มันแห้งเปี้ย
เจ็บมันได้มันจะหนาวแล้ว
บ่บ่หนาวนี่ หนาวมันก็ยาได้เนาะ แห้งเปี้ย เช้าไวๆเลยเด้อ เพลงเด้เพลงมาอีก หัวใจแม่เอ้ย ยาเพิ่นกินนี่ ได้ประมาณสี่ชั่วโมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สี่ชั่วโมงปุ๊บเลย ไข้ขึ้นรถ ประมาณนี้บ่ได้เกินพอดี
ใช่ละเด้อ
บ่ได้ลิ้นบุญกองเขาวันน้อยได้บ่
อืม สไลเดอร์ได้บ้านนะ บ้านสไลเดอร์จ้ะ บ้านสไลเดอร์ นอนดู อืมมันเมื่อย
ได้ซึมน่ะ จำไข่ขึ้นมานี่ละ เฮ้ยลูกเฮ้ยเฮ้ย มันห่อนนี่
กับอากาศมันร้อนไหม
เออมื้อนี้ว่ะ
อากาศมันเปลี่ยนมันเป็นสิ
มื้อวานนี่บัดอากาศหนาว บัดมื้อนี้บัดฮ้อนมื้อนี้
ฮ้อนจนหัวสิแตกดิ
เออฮ้อนจนหัวสิแตกมื้อนี้
สามีว่าจะเวียน
อุ้ยสร้างเป็นบรรยากาศกะ
อากาศ มันขวดก็ได้หมกขามเลย
มันหลดปั๊บบ่ถูก
ให้คนนั่งหายใจถิ่มแม่ไป เนาะอันดู ไปขวดได้ขามไป เขาจะทอดอันนั้นคือขวดไม่ขาดเลย
ลงมือไกลแล้วผักเลยเลยนะ เออเฮ้ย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  ซ้ำบ่เสร็จนี่บ่ได้พี่น้อง ฮ้อนแบบอืม เอาเสร็จข้าวเดียวข้าวเดียวยังแห้ง เบิ่งให้สิห่อกวดนมให้มัน จำเฮาบ่บ่ให้เพิ่นกินแบบนี้ นอนเสร็จแบบนี้นะ บ่ได้เพิ่นให้ ให้กลัวกลัว จำเฮาเสร็จแล้วก็เย็นลงแน่ ไข้ขึ้นอีกแล้วพี่น้องนะ แล้วเพลงใหม่ เจ็บเปี้ย
วัดไข่วัดมี
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อลูกเฮ้อ ไข้จะฮอดสามสิบแปดพี่น้องเนาะ สามสิบแปดจุดสี่ ไข้แบบปุ๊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 บขึ้นแบบข้าวเดียวเลยเลย ยาให้กินแล้วพี่น้องกินนี่เนาะ แต่ว่าเราต้องซื้อตัวยันว่าเป็นซอก โอ้ย เป่งมาแม่เป่งมาแม่ แต่เป็นไงวะ เชะบุ้ม น้องไงเนี่ย เนี่ยเพียบอย่างเอ้ย ป้าจ่อยกับบ่ได้แบบว่าให้กินแบบเลยเลยป้าจ่อยกะชั่วโมงเพิ่นตลอดเนาะเวลาเพิ่นกินยา บัดขึ้นนี่ปุ๊บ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 เขาเดียวเพิ่นไข้เป็นนั่นนี่แหละชิดาป้าจ่อยพาเพิ่นไปหาหมอว่านี่แหละ พอเพิ่นซื้ออัน ยาอัน อีกหน่อยอันนี้เนาะ นี่ กินนะบ่บ่ลง พาไปหาหมอบัดนี้ นี่เป็นแผ่นแบบนี้พี่น้องนะติดให้เพิ่น อืม เริ่มเย็นลงแล้ว สิแห้งหน่อยยามเพิ่นให้ตื่นพี่น้องเนาะ เวลาเพิ่นเพิ่นดิ้นก็ไข้แน่ ช่วงไข้เอาดิ้นก็ล็อก อืม ลดลงแล้วพี่น้องเนาะ สามสิบเจ็ดจุดหกเมื่อกี้นี่สามสิบแปดจุดสี่เนาะ ตอนเวลาเพิ่นขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เริ่มตัวเย็นลงแล้วบัด จะเพิ่นไข่หิงขึ้นแห้งสินะ มีแต่เซ็ตโตเท่านั้น ที่จะลงละ เอาลูกมา ในตุ่มเพิ่นเนาะพี่น้องนะแค่พ่อปุ๊บพ่อวัง ขีดบ่เรืองเนาะ นี่ก็จะไปสีเหลืองธรรมดา ทายมึงพี่น้องเนาะเวลาเพิ่นไข่ เวลาเพิ่นบ่ไข่นี่ เวลาเพิ่นช่วงแล้วเพิ่นดิ้นเวลาเพิ่นไข่แบบ เหงาแล้วก็นอน แต่ว่าเราต้องเซ็ตตัวให้ เพราะว่ามันคิงมันร้อนปุ๊บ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 ขึ้นเลย กลางคืนคือกันเนาะเสียป้าจ่อยเช็ดโตคืนเมื่อคืนนี่ก็ ให้กินยามันบ่ลงเลย มีแต่คอยเช็ดตัวไปเรื่อยๆที่ละ เพิ่นนอนกันเนาะโอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็ สิจบคลิปเลยก่อนเนาะเพราะว่าคลิปมันก็ยาวเติบแล้วเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิลงได้หรือบ่เนาะจะว่าเรื่องบ่อยากเช็ดตัววาสนาครับ มา รับเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เบิ่งไข่ลดลงแล้วบ่ สามสิบเจ็ดจุดหก เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ตอนนั้นสามสิบแปดเนาะสามสิบแปดจุดสี่ วาสนาไข่นะไข่สูงเลยพี่น้องเวลาเป็นไข่ปืดปืด ไข่แต่ว่าเฮาแบบ เช็ดโตเช็ดหยังนั้นเริ่มลงแน่ โอเคจ้ะเนาะพี่น้องป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวกันมาสบายดี ให้เพิ่นนอนก่อนพี่น้องเนาะ เผยผ้าให้เพิ่นแบบบางๆนี่ บ่ได้ตุ่มอิหยังให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคิงฮ้อนเลย โอเคเนาะไปแล้วสบายดี